สวัสดีครับ มาชมการถ่ายทอดสดนะครับ การแข่งขัน หมากฮอตนะครับ ระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มีความสามารถระดับเซียนเลยนะครับ ระดับชั้นเซียน ทีนี้ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นโปรแกรม จากเว็บป้าออนนะครับ เว็บ markhot.com นะครับ ซึ่งก็ได้ รวบรวมอัลกอริทึมนะครับ รวบรวม ฟังก์ชันนะครับ รวบรวม เขาเรียกว่าอะไร รูปหมากของเซียนนะครับ <coughs> เอาไว้ในโปรแกรมที่ชื่อว่าใจฮอตอ้อชื่อว่าซันฮอตนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วแต่ก่อนเป็นใจฮอต เอามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ ผมจะสู้กับซันฮอตแค่2กระดานเท่านั้นครับ ผลแพ้ชนะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ซ้อมมานานแล้ว ผมจะใช้หมากมาตรฐานสู้นะครับ ส่วนซันฮอตจะใช้อะไรก็แล้วแต่เขา ตาแรกนะครับ ผมเป็นหมากฝ่ายสีเขียว ซันฮอตเป็นหมากฝ่ายสีแดงนะครับ จะเล่นไปด้วยแล้ววิจารณ์หมากไปด้วยแล้วกันนะครับ ผมมาขึ้นหมากขึ้นมาที่กลางกระดานรูปนี้ก็จะเป็น ขึ้นรูปมาตรฐานเดินก่อนนะครับ ส่วนของซันฮอต ถ้าดูตามรูปทรงแล้วนะครับ จะใช้สูตรของมาตรฐานเดินหลังนะครับ โอเคซันฮอตขึ้นมาตรฐานหลังนะครับ ผมขึ้นมาตรฐานก่อนซันฮอต ตัดหัวก่อนนะครับตัวนี้ตัดหัวละ <coughs> ตอนนี้ เราก็จะเลือกเล่นนะครับ ว่าเราจะเล่นไปทางไหน นะครับ โอเคดูมาแล้วเขาก็จะโบลฝั่งนู้น ผมจะลองเล่นสูตร ขึ้นยึดมุมไว้ก่อนนะครับ ยึดมุมไว้ก่อนดูท่าทีนะครับ โอเคถ้าลักษณะแบบนี้ ผมขอเปิดท้ายไว้เหมือนกันนะครับ หมากรูปนี้ผมจะลองเล่นเสี่ยงนะครับ ก็เปิดช่องโหว่ให้นะครับ มี2ช่อง ผมจะเสี่ยงทิ้งร่มครับ ทิ้งร่มไปเลยนะครับ ให้กินข้าวฮอตนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นนี้นะครับ เพื่อที่จะกิน2ต่อนะครับ กิน2ต่อ มีทางเลือก2ทางนะครับ ระหว่างกินตรงไปนี้นะครับ ก็เข้าฮอตเหมือนกัน หรือกินตรงมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าดูตามลักษณะแล้วนะครับ ตรงไปนี้นี่ นะครับตรงไปนี้เข้าตานี้นะครับ ก็น่าจะกัดได้อยู่นะครับ กัดได้อยู่ขอตรงไปทางนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้หมากเราเสียเปรียบไปตัวหนึ่งนะครับหมากเราเสียเปรียบ โอ้พลาดซะแล้วครับพลาดซะแล้ว ไม่น่าเลยนะครับมากัดตรงนี้ จับตากลางโอเคครับ เราจะขึ้นตรงกลางไว้ก่อน โอ้สันฮอตเดินดีมากเลยครับ อ่ะเอาคืนตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน นะครับ โอ้โหค่าฮอตเรานะครับ ถ้ามาตรงนี้เราเสียเปรียบนะครับมาตรงนี้เราเสียเปรียบโหเลย นะครับ เขาก็จะดักเรา เอาโอเคครับ งั้นก็สู้กันไป รูปนี้ เขาขึ้นมาบอกว่าเราแพ้แล้วนะครับเราแพ้แล้ว เขาดักนี่เราไม่มีตาไปเลยนะครับ โอเคครับตานี้ถือว่าสนุกนะครับ สรุปว่าเราแพ้สันฮอตนะครับตาแรกขอยอมแพ้นะครับขอยอมแพ้ขึ้นไปก็กักพอดีเลยเมื่อกี้น่าจะขึ้นตรงนี้นะครับยังมีโอกาสอยู่ มีโอกาสหาเสมอได้นะครับอันนี้คือเกิดจากการอ่อนซ้อมนะครับ โอเคครับตาที่หนึ่งแพ้แล้วนะครับตาที่หนึ่ง อ้าว ตานี้ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นการแข่งขันนะครับ ถ้าเราแพ้แล้วนะครับ ตาที่สองเนี่ยก็จะผัดกันขึ้นก่อน <coughs> แต่ลักษณะของโปรแกรม Sun Hot เนี่ย ถ้าเรายังเอาชนะไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่ เปลี่ยนฝั่งนะครับก็จะให้เราขึ้นก่อนจนกว่าจะชนะได้ นะครับ โอ้ คุยเพลินนะครับตอนนี้เราก็ ยังอยู่ในรูปมาตรฐานอยู่นะครับ ผมขอเปิดฝั่งนี้แล้วกันนะครับ โอเคเปิดนี่ ก็จะตัดท้ายเราก็ยังไม่ได้นะครับ เราขึ้นนี่เลย โอ้มาเรา <coughs> น่าสนุกอยู่ครับตอนนี้น่าสนุกอยู่ ยังไม่รู้แพ้หรือชนะนะครับ อ่ะลองเสี่ยงตรงนี้สิ อัดนี่เลยครับ เขาก็หมดเราก็หมดนะครับ ถ้าเราแทรกกินนี้นะครับ เป็นยังไง เขาขึ้นนี่ ก็เสียเปรียบทีหลัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รูปหมากเราก็เป็นรองอีกแล้วนะครับเป็นรองอีก ไม่มีตาไปที่ดีกว่านี้นะครับ ขอเดินนี่เลยแล้วกัน เป็นอย่างที่คิดไปจริงๆเลยครับ เราก็จะมาทางนี้นะครับ ตัวนี้เราจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับขึ้นไม่ได้เลย ขึ้นไปเสร็จกินสองทันที <coughs> โอเค เราต้องเดินนี้ยื้อเวลาไว้ เสียจังหวะนิดนึงครับ จริงๆน่าจะแลกนี้ก่อนนะ แลกนี้ก่อนยังมีทาง ให้เล่นอยู่นะถ้าแลกนี้ก่อน เสียจังหวะครับ ถ้าเราแลกนี้ก่อนตัวนี้ยังกันทางไว้เราค่อยมาขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ยังมีทางไปทางโน้นอยู่ อ่ะไม่เป็นไร ผิดแล้วก็ ไปต่อ เอาละครับตอนนี้เราต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ จะใช้สูตรไหนดี ตอนนี้เราจะได้กิน2ต่อนะครับ แต่เราเสีย3ตัว ปัญหาคือเราเสีย3ตัว 1เสียอีก เข้ามุม กินนี่ กินนี้กินนี้ โมน่าคิดเหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้าเสียนี่เราเสียอีก2เราจะได้คืนอีกหรือไม่ ตอนนี้เราวางแผนนะครับว่าจะเข้าฮอตตรงไหน เอาตัวไหนเข้าระหว่างตัวนี้กิน2เข้านี่ ครับ กับตัวนี้กิน2เข้าตรงนี้ ตัดสินใจนะครับ เลือกเข้าตัวนี้แล้วกันโอ้ พลาดอีกแล้ว คิดมากเกินนะครับ พลาดไปจนได้นะครับ เอาแพ้ขาดเลยครับตอนนี้ ไม่น่าพลาดเลยตรงนี้ นะครับ แพ้หลุดลุ่ยเลยโอเคครับยอมแพ้ แพ้ทั้งสองตาครับ ก็ เดี๋ยวขอไปซ้อมมาใหม่นะครับ สู้ไม่ได้เลยครับทั้งสองตาเขาเก่งจริงครับเก่งจริง ต้องใช้การซ้อมอีกสักหน่อยนะครับ โอเคครับผมก็ขอหยุด การถ่ายทอดออกอากาศแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ นะครับหลังจากที่เอาชนะได้แล้วจะกลับมาแก้แค้นใหม่ครับขอบคุณครับ